ฝนตกแล้วเฮ็ดอิหยังได้แน่นะครับเอามาพูดคุยนำกันในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามให้ถึง 10,000 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ คือยากคือซ่าแต่บ่นะ บ่ยากไหมพี่น้องกดโลดนะครับง่ายๆนึงนะครับแค่กดจิ๊กเดียวนึงพี่น้องนะครับ เอาสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับพบกันในช่วงบรรยากาศยามเช้าอยู่สวนมันสำปะหลังของผมคือเก่า นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ถามว่าฝนตกเฮ็ดอิหยังได้แน่นะครับอยากจะเข้ามาสวนเฮ็ดอิหยังได้แน่มีวิธีการเพิ่มผลผลิตนะครับเทคนิคอิหยังบ่นะครับเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังครับ ถ้าพี่น้องอยากมีแนวเฮ็ดมันบ่เข้าสวนมันสำปะหลังเข้ามาแม่นบ่ ใส่ปุ๋ยหรือยังครับ ถ้ายังบ่ได้ใส่ ใส่ได้เลย นะช่วงนี้เนี่ยถ้าอยากจะใส่ปุ๋ยใส่ได้เลยอากาศครึมๆแล้วนี่เฮ็ดได้ครับ บางคนว่าสิเอาหญ้า ดีบ่ในช่วงฝนตกในช่วงครึมๆในช่วงที่ฝนเข้ามาเนี่ยผมว่าเอาไว้ก่อนครับ ให้เขาขึ้นรถนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวเขาก็ขึ้น ต่อให้พี่น้องซะต่อให้พี่น้องเอาหญ้า เดี๋ยวเขาเกิดขึ้นเก่านะครับโอกาสที่จะตายนี่น้อยมาก นะครับคอยเอาตอนที่แดดมันออก บางคนว่าเอ้าแดดออกมันเฮ็ดเวียกบ่ได้ มันก็แม่นครับเจ้าไปเฮ็ดยามเช้ากับยามแลงดีกว่านะเพราะว่าอยากเวลาเขาเอาหญ้ามันบ่สะออกมาถ้าเกิดว่าเขาแห้งเขาตายเด้อ ถ้าเกิดเขาโดนแดดเขาตายเด้อนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแนวนี้ดินซุ่มแดดบ่เจอโอกาสที่จะตายน้อยมากๆนะครับตายก็ตายบางหญ้าเท่านั้น นะ เห็นหยังได้อีกบ่เนี่ย เห็นหยังได้แน่ เอาผู้ใดคิดหยังออกพี่น้องคอมเมนต์มาบอกนะ บางอย่างผมอาจสิคิดบ่ออก นะครับพี่น้องคิดออกอยู่เด้อ นะครับหนึ่ง ถ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเขามาใส่ปุ๋ย สองถ้าคิดว่าสิเอาหญ้าอย่าสะฟ้าวเอาเด็ดขาดให้ฝนมันออกก่อน แล้วก็ บางคน คอยเตรียมถ้าฉีดพ่นปุ๋ยทางใบอยู่เด้อ คอยถ่าให้มันใบเขียวคอยถ่าให้ดินมันซุ่มคอยสิฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ ช่วงนี้นะครับถามว่าฉีดได้บ่อย่าสะฟ้าวฉีดเด็ดขาดครับเพราะ ฝนอาจจะเกิดขึ้นได้ ในช่วงวันที่3ถึงวันที่9นี่นะครับ ฉีดแล้วบ่แม่นว่าปึ๊บฝนตกปั๊บได้ผลบ่แม่นได้พี่น้อง มันสะลงดินหมดนะครับ มันสะลงดินถามว่าลงดินมันดีมันก็ดีครับมันก็เป็นปุ๋ยคือเก่าแต่ว่าหญ้าก็ไปญาติกินธาตุอาหารที่เจ้าฉีดได้ป่ะเนี่ย นะครับ อยากจะฉีดพ่นเอาไว้ก่อนให้ฝนเขาออกก่อนนะครับหรือถ้าพี่น้องเมืองพยากรณ์อากาศคิดว่าภายใน 2-3 ชั่วโมงบ่มีฝน ฉีดได้เลยครับ ดีคือกันนะครับได้ผลคือกันแต่ว่าต้องใส่สารจับใบ มีบางคน ข่อยไปรับจ้างฉีด ปุ๋ยทางใบให้พี่น้อง ข่อยไปฉีดให้เขาเจ้าข่อยก็ฉีดยามเวลานี้ล่ะ ก็บ่รู้คือกันว่ามันสิได้ผลบ่ก็คิดแล้วคิดอีกโอ้ยเขาจ้างเฮาไปฉีด จักสิเป็นแนวใดน้อจักเขาสิเว้าพื้นหรือจักสิ ดีใจนำเฮา <laughs> เคยผมก็เคยเด้พี่น้องเคยรับจ้างไปฉีดพ่น แต่กี้เนาะถัง เขาเจ้าจ้างถังหนึ่งถังละ50บางเจ้าก็ถังละ100เพราะว่าไร่หนึ่งมันถังเดียวมันก็ได้เนาะ ไร่ละถังไร่ละถังไร่ละถังกว่า ถ้าใส่ถังแบตนี่ก็ประหยัดถ้าใส่ถัง น้ำมันเบนซินมันก็เปลืองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคนฉีดนำเด้อ สิย่างช้าหรือสิย่างไว นะครับอันนี้ในเรื่องของการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเนาะเอามีประมาณนี้นะครับพูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังคอมเมนต์มานะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ตกก็ตกเด้อฝนเด้อ